สวัสดีครับพบกับ เอียนรัช คัดบอลเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคมครับสิ้นเดือนแบบนี้ครับมารวยกันดีกว่าครับมาบวกกันดีกว่านะครับกับ 7 ตัวที่เราหยิบมาฝากกันนะครับแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมานี้หลุดน้อยมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยกำไรทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีหลุดอยู่วันเดียวเท่านั้นเองที่เหลือเข้าหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามกันก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยหรือบอกเพื่อนๆด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาว่ากันจะมีคู่ไหนอย่างไรบ้างก็เลือกลีกใหญ่ๆมาไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเกาโชเซอารวมถึงลาลิกาสเปนที่เลือกมาเนี่ยเน้นมาแล้วนะครับแน่นอนว่าเราเน้นทำกำไรนะครับโดยเฉพาะช่องของเราและถ้าหากต้องการตัวที่เน้นจริงๆตัวที่เน้นสุดๆเอาแบบตัวเดียวเลยไม่เอาหลายตัวก็มารับกันได้ในกลุ่มนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทางสมาชิกในครอบครัวเดียวกันเนี่ย600 กว่าท่านนะครับก็มีพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับโดยเฉพาะสายที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์หน่อยนะครับรวมถึง เข้าใจในเรื่องของตกผลึกเรื่องของเรทเรื่องของราคาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มกันทั้งนั้นเลยนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะคัด1ตัวที่สวยที่สุดประจำวันให้เพื่อนๆในกลุ่มนะครับซึ่งต้องถามในกลุ่มได้เลยนะครับว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเมื่อวานก็บวกอีกแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยครับเข้า6ตัวนะครับหลุดไป1ตัวเท่านั้นเองวันนี้ก็สามารถติดตามกันได้จะเป็นตัวไหนอย่างไรเดี๋ยวไปตามกันในกลุ่มนะครับในช่องคอมเมนต์ของเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับส่วน7ตัววันนี้นะครับอาร์เซนอลเจอไบรตันนี่คือคู่แรกที่จะหยิบมาวิเคราะห์กันก่อนเลยช่วงเย็นบ้านเรานะครับ 18:30 น.ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเลือกมา3คู่เท่านั้นเองนะครับ คู่ต่อมาก็เป็นเลสเตอร์แอวิลล่าคู่นี้มองว่าเด็ดเหมือนกันนะครับช่วง3ทุ่มแล้วก็5ทุ่มครึ่งจะเป็นเวสต์แฮมกับแมนซิตี้แมนซิตี้นี่วันนี้ต้องชนะ2ประตูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน่าเชียร์ไหมส่วนบุนเดสลีกาผมหยิบ2ตัวครับแวร์เดอร์เบรเมนกับดอร์ทมุนด์แล้วก็เลเวอร์กับไลป์ซิกคู่แรกเนี่ยเตะ2ทุ่มครึ่งคู่ต่อมาเนี่ยเตะ5ทุ่มครึ่งแล้วก็ในเกาโชตอน 1:45 เป็นคู่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับอินซีฟ้าขาวลาซิโอเจอกับเอซีมิลาน ซึ่งปีนี้มิลานผลงานไม่ค่อยดีมีการเปลี่ยนแปลงเยอะโดยเฉพาะตัวกุนซือครับที่ผมตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นว่าให้สวนยาวๆเนี่ยดูกันครับว่าจะออกแบบนั้นจริงหรือไม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครที่ได้ติดตามแล้วก็ได้ทำตามที่ได้แจ้งกันไว้นะครับว่าให้สวนเอซีมิลานเนี่ยเฮแทบทุกนัดนะครับวันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับว่าลาซิโอจะมาหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องรายละเอียดส่วนลาลิกาสเปนครับ4ทุ่มบาร์ซ่าเจอบายาโดลิดนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ต้องบอกว่ามีความห่างชั้นอยู่พอสมควรเมื่อดูจากเรทแล้วนะครับเอาละครับนี่คือ7ตัวที่เราหยิบมาฝากกันนะครับก็ว่าแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมที่สนามเอมิเรตสเตเดียมบ้านอาร์เซนอลครับวันนี้ก็จะเปิดบ้านพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเริ่มเตะกันเวลา 18:30 น.ช่วงเย็นๆนะครับ ในเรื่องของผลงานในอันดับในตารางก่อนเลยครับตอนนี้เนี่ยทั้ง2ทีมเป็น2ทีมที่ชนะรวดด้วยกันทั้งคู่นะครับ2นัดที่ผ่านมาเนี่ยไบรตันเก็บ6คะแนนในขณะที่อาร์เซนอลเจ้าบ้านก็เก็บ6คะแนนอาร์เซนอลอยู่อันดับ3ส่วนไบรตันอยู่อันดับ2นะครับก็มีแต้มเท่ากันตอนนี้4ทีมด้วยกันแมนซิตี้จ่าฝูงรวมถึงลิเวอร์พูลอีก1ทีมที่อยู่อันดับ4นะครับก็ถือว่าเป็นผล4ทีมที่ผลงานดีที่สุดในลีกโดยเฉพาะคู่อาร์เซนอลไบรตันวันนี้ต้องมาตัดกันเองแล้วนะครับ5นัดหลังสุดนี่ทางฝั่งของอาร์เซนอลชนะ4นัดแพ้1เกม4นัดหลังสุดชนะรวดนะครับ เกมล่าสุดคือเกมที่ไปเยือนถิ่นวิลล่าพาร์คแล้วก็ทุบวิลล่าคาถิ่นนิ่มๆเลย 2-0 นะครับก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเล่นอย่างเยือกเย็นจริงๆนะครับแล้วก็ได้ประตูจากเลโอนโดทอสซาแล้วก็โทมัสปาเตในครึ่งหลังทั้ง2คนทั้ง2ประตูเลย ส่วนไบรตันเอง5นัดหลังสุดนี่สุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าชนะ5นัดรวดไม่มีผลแบบอื่นเลยนะเอาชนะแมนยูก่อน 2-1 นะครับและหลังจากนั้นก็เกมล่าสุดเนี่ยก็ปรากฏว่าเปิดบ้านแล้วก็สอนบอลคอลลี่ทาวน์นะในบอลถ้วยนะครับของอังกฤษนะครับในคาราบาวครับเป็นแบบเละเทะเลยครับ 4-0 ทั้งที่ก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับในขณะที่ทางก่อนหน้านั้นในเกมเปิดสนามเนี่ยไปเยือนเอเวอร์ตันแล้วก็ถล่ม 3-0 สบายๆเหมือนกันก็ผลงานต้องบอกว่า perfect เลยนะครับสำหรับทางฝั่งของ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ข้ามไปดู Head to Head ครับเจอกันทีไรบอลคู่นี้เซตอาร์เซนอลตลอดเลยนะครับ5หนหลังสุดอาร์เซนอลชนะ4แพ้1 4หนหลังสุดอาร์เซนอลชนะทุกเกมและที่สำคัญคือชนะมากกว่า2ประตูมาโดยตลอดนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นที่จะลงสนามในวันนี้เนี่ยไปดูเจ้าถิ่นกันก่อนครับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าจะมาในระบบ 4-3-3 ราย่าครับเฝ้าเสาส่วนแนวรับมีกาเบรียลกับซาลิบาเหมือนเดิมเบนไวท์แล้วก็ทิมเบอร์จะเป็นแบ็กนะครับตรงกลางมีโอเดกาดปาเตดิคเคนไรส์แนวรุกมีไคฮาวเวิร์ดเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็ขนาบข้างโดยกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็บูกาโยซาก้า ทีมเยือนครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับทางฮุสเซเลอร์วันนี้ก็จะจัดระบบเก่งของตัวเองนะครับ 4-2-3-1 โดยมีทางสตีลเป็นผู้รักษาประตูแนวรับได้ฟันเฮกกับลูอิสดังมาจับคู่กันอีกครั้งหนึ่งเวลแมนแล้วก็ฮิลเชวูดนะครับเป็นแบ็กตรงกลางมีบิลเลอร์กิลมอร์นะครับเล่นร่วมกับเจมส์มิลเนอร์ก็เป็นคู่หูต่างวัยเลยนะครับส่วนทางเจาเปโดครับวันนี้จะเป็น playmaker อยู่ด้านหลังแดนนี่เวลเบก ในขณะที่ปีกซ้ายก็ยังคงใช้ทาง คารุมิโตมะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของมินเต้นะครับ ก็มินเต้นี่ก็เป็นนักเตะชาวแกมเบียนะครับวัย 20 ปีเท่านั้นก็ได้รับโอกาสแน่นอนครับสำหรับวันนี้ เงื่อนไขเนี่ยเปิดให้อาร์เซนอลเหนือกว่า 1.5 ครับ คือเงื่อนไขที่เปิดออกมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเปิดอิงกับผลการแข่งขันที่บอลคู่นี้เจอกันในช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะใน head to head เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเรทที่ออกมาเนี่ย เป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยสำหรับคู่นี้เอาจริงๆแล้วหากดูในเรื่องของฟอร์มในปีนี้เนี่ยไบรตันเนี่ยทำได้พอๆกับอาร์เซนอลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยสถิติในเชิงลึกเนี่ยฟ้องเลยว่าดีพอกัน ดูแล้วเกมนี้ตึงมือกันทั้งคู่ครับเรทส่วนเรทเลยครับผมมองว่าเกมนี้จบเสมอ 1-1 บอลไบรตันสู้บอลอาร์เซนอลได้แล้วครับกับเรทนี่ถ้าใครจะตามก็ ไม่ห้ามกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นมุมมองหนึ่งแต่ในมุมมองของผมเนี่ยบวกกับประสบการณ์ครับมองว่าบอลคู่นี้จะเสมอ 1-1 นะครับสกอร์รวมออกต่ำครับ คู่ที่2ครับยังคงอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับทางแอสตันวิลล่าคู่นี้ก็จะเริ่มเตะกันเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ครับออกสตาร์ทไปแล้วก็2เกมปรากฏว่ายังไม่ชนะใครครับเป็นการเสมอ1แพ้1ในขณะที่แอสตันวิลล่าเนี่ย2นัดที่ผ่านมาชนะ1แพ้1มี3คะแนนนะครับเลสเตอร์ก็อยู่อันดับ15ส่วนวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับ12ในขณะที่ผลงานในช่วง5นัดหลังสุดครับย้อนไปดูจนถึงช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆด้วยกันทั้งคู่เลยเลสเตอร์นี่หนักเลยเพราะว่า5นัดหลังสุดชนะนัดเดียว ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีแพ้3แล้วก็เสมอ1นะครับชัยชนะเนี่ยเกิดขึ้นในบอลถ้วยนะครับที่เตะกับทีมที่พิกัดต่ำกว่าอย่างทานเมียโรเวอร์แล้วก็ถล่มไป 4-0 นะครับเรียกความมั่นใจในบ้านตัวเองได้ ในขณะที่แอสตันวิลล่าเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ2แพ้3ครับก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันครับอย่างเกมที่แพ้เนี่ยเป็นการอุ่นเครื่องแพ้ดอร์ทมุนด์แบบนี้นะครับและอย่างล่าสุดเนี่ยก็แพ้อาร์เซนอลไปนะครับส่วนเกมที่ชนะก็คือนัดแรกของฤดูกาลที่บุกไปชนะ เวสต์แฮมถึงถิ่นเลยนะครับที่ลอนดอน 2-1 Head to Head ครับบอลคู่นี้ถือว่าออกเบียดเลยนะครับเพราะว่าชนะกันฝั่งละ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไปครั้งหนึ่งนะครับโดยผลล่าสุดที่พบกันเนี่ยปรากฏว่าเป็นทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับบุกไปชนะเลสเตอร์ที่ King Power เนี่ยแหละครับ2-1ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือน เมษายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านั้นวิลล่าก็มีเกมที่แพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์เหมือนกันเอาง่ายๆครับบอลคู่นี้เนี่ยเจอกัน2หนหลังใครเล่นในบ้านทีมนั้นจะแพ้นะครับ ไปดูในเรื่องของ line up บ้างครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้เนี่ยเจ้าทีมก่อนนะครับภายใต้การทำทีมของคูเปอร์นะครับวันนี้ก็จะวางระบบ 4-2-3-1 ตัวสำคัญฮะก็จะมีทางยานิกเวสกาดวอลฟาสซึ่งจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กแล้วก็ตรงกลางครับมี วิลเฟรดเอนดีดี้ครับเป็นตัวหลักในการตัดเกมเลยนะครับตัวรุกครับตัวสำคัญก็แน่นอนจะเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่จะล่าตะข่ายโดยมีตัวความหวังอย่างบ๊อบบี้รีดครับเดินเกมริมเส้นฝั่งซ้ายปีกชาวจาเมกานะครับ ส่วนทางฝั่งของคู่แข่ง อูไนเอเมรี่ครับมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับก็จะมี เอมิลิโนมาร์ติเนสโกดีกรีแชมป์โลกนะครับเฝ้าเสาแนวรับมีคอนซ่าเปาตอเรสเหมือนเดิม ส่วนตรงกลางครับยูริติลิมันกับทางโอนาน่าจะประสานงานกันโดยมีจอห์นแม็กเกนเนี่ยเป็นปีกซ้ายปีกขวาเลออนไบลี่ กองหน้าตัวเป้าแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางโอลิวัตกินส่วนตัวปั้นเกมครับเพลย์เมเกอร์ร่างโยงอย่างมอร์แกนโรเจอร์สวันนี้ก็พร้อมที่จะเป็นจอมแอสซิสให้กับทีมครับอยู่ด้านหลังโอลิวัตกิน เงื่อนไขเปิดให้วิลล่าบุกไปเหนือกว่า 0.75 ครับเห็นเรทแล้วก็รีบใส่ได้เลยครับวิลล่ามาแน่ครับดูทรงแล้วคือ เลสเตอร์เนี่ยคือสู้ไม่ได้ในหลาย ๆ เรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นฟอร์ม รวมถึงในเรื่องของ head to head นี่ก็ฟ้องนะครับว่าช่วงหลังทีมไหนเล่นในบ้านและกล้าแลกเนี่ยมักจะโดนเกมโต้กลับเล่นงาน มาวิลล่าหมดเลยเลดก็ฟ้องว่าจะมาด้วยนะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับวิลล่าได้กินเต็มหรือกินครึ่งเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับสกอร์ที่คาด เลสเตอร์เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่า 0-2 สกอร์รวมออกต่ำครับ คู่ที่ 3 ไปที่สนามลอนดอนสเตเดียมครับเป็นเกมระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดถิ่นรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หวดกัน 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าถิ่นตอนนี้อยู่อันดับ 9 ของตารางในพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ชนะ 1 และแพ้ 1 ครับมี 3 คะแนนในขณะที่แมนซิตี้เป็นจ่าฝูงเลยครับตั้งแต่เปิดซีซั่นเลยเพราะว่าชนะรวดนะครับแล้วก็ยิงคู่แข่งได้มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับตอนนี้ก็เลยยึดหัวหาดไปก่อนนะครับในขณะที่ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเนี่ยทางฝั่งของทีมเยือนก็ดูดีกว่าเพราะเจ้าบ้านเนี่ยชนะแค่ 2 นัดแล้วก็แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะบอร์นมัธได้แต่ก่อนหน้านั้นก็มีเกมที่ชนะพาเลซได้ด้วยนะครับก็พูดง่ายๆว่า 2 นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มดีขึ้นสำหรับเวสต์แฮมนะครับและถือว่า มีกำลังใจมากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มารัวๆเลยนะครับในขณะที่แมนซิตี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะว่าแพ้ยากครับชนะ 3 เสมอ 2 ในช่วง 5 นัดหลังสุดอย่างเกมล่าสุดนี้ก็ ถล่มม้าขาวอิปสวิชแบบสบายๆครับ 4-1 ก็ไม่ต้องออกแรงเยอะอะไรเล่นไปเรื่อยๆโดนนำก่อนแต่สุดท้ายก็ไล่ยิง 4 เม็ดได้นะครับ โดยเกมก่อนหน้านี้ก็มีเกมที่บุกไปชนะเชลซีได้ด้วยในนัดเปิดซีซั่นถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เลย 2-0 นะครับ นี่คือผลงานของแมนซิตี้ก็ถือว่ายังไร้เทียมทานนะครับ ในขณะที่ head to head บอลคู่นี้เนี่ยก็แมนซิตี้กินขาดเลยเพราะว่าเจอกัน 5 หนหลังแมนซิตี้ไม่แพ้เลยชนะไป 4 เสมอ 1 4 หนหลังสุดชนะรวดครับส่วนใหญ่จะจบที่สกอร์ 3-1 นะครับแมนซิตี้มักจะกินสกอร์นี้นะครับ ไปดูในเรื่อง line up กันบ้างครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทีมของโลเปเตกีก่อนนะครับเจ้าถิ่นวันนี้มาในระบบ 4-3-3 อัลฟง อาเรโอล่าครับเป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีทางมาฟโรปานอสแล้วก็ทางคิวแมนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กครับอารอนวันบิสก้าอดีตแบ็กขวาแมนยูวันนี้ก็ประจำการเหมือนเดิมนะครับเอเมอร์สันยืนแบ็กซ้ายครับตรงกลางก็จะมีลูคัสปาเกต้าโทมัสซูเซกจะเป็นตัวเดินเกม แนวรุกครับ3คนจะประกอบไปด้วยจอร์ดโบเวนมิคิวอันโตนิโอแล้วก็ทางคูดุสนะครับ ปีกตัวจี๊ดนะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะล่าตาข่าย ไปดูทีมเยือนกันบ้างครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะจัดระบบ 3-2-4-1 นะครับ แอเดอร์ซอนเป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีรูเบนดิอาสอาคันจีแล้วก็กวาดิโอ ตรงกลางครับจะใช้มาโตโควาซิส ตัดเกมแล้วก็สร้างสรรค์เกมร่วมกับลิโกลูอิสนะครับดาวรุ่งวัย 19 ปี ในขณะที่ตรงกลางตัวรุก 4 คนเนี่ยยืนด้านหลังเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยก็จะมีโดกูเดบรอยแบร์นาโดซินวาแล้วก็ซาวินโยนะครับ เงื่อนไขเปิดให้แมนซิตี้บุกไปเหนือกว่า 1.25 แมนซิตี้ไม่แพ้ครับเอาง่ายๆเลยคือแมนซิตี้แพ้ยากมากนะครับในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโหนับนิ้วได้เลยครับทั้งซีซั่นเนี่ยแพ้แค่กี่เกม เกมนี้ไปเยือนลอนดอนสเตเดียมซึ่งเป็นสนามที่พวกเขาก็มักจะบุกไปทุบอยู่แล้วนะครับดูแล้วเกมนี้ก็ทรงเดิม ต่อให้จูเลนโลเปเตกีเนี่ยจะวางแผนมาดีแค่ไหนก็ตามครับแต่เกรดผู้เล่นยังสู้กันไม่ได้ ต่อให้สู้ได้บนม้านั่งสำรองก็ยังพลิกเกมได้อยู่ดีนะครับดูแล้วเกมนี้แมนซิตี้ชนะแน่ขึ้นอยู่ว่าจะชนะขาดหรือไม่ ขอฟันไปที่แมนซิตี้จะชนะขาดครับหากสวนอยู่เฉยๆดีกว่าสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ฟันธงครับแมนซิตี้จะมาครับให้เชียร์ได้เลยครับสกอร์ที่คาดทีมเยือนบุกไปชนะ 3-1 สกอร์รวมออกสูงครับ คู่ที่4ครับไปที่ศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนครับเปิดถิ่นเวเซอร์สเตเดียมนะครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เริ่มเตะกันเวลา5 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งครับไม่ใช่5 ทุ่มนะคู่นี้หวดกัน2 ทุ่มครึ่ง ก็เป็น2ทีมที่ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทกันไปแล้วทีมละ1เกมครับบอลบุนเดสลีกาเนี่ยเพิ่งเปิดซีซั่นมา นัดแรกของเบรเมนปรากฏว่าเก็บ1แต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับ9ก็เป็นอันดับเดียวกับฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับที่จบอันดับตรงนี้นะครับสำหรับแวร์เดอร์เบรเมน ในขณะที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ2ของตารางครับนัดแรกชนะคู่แข่งได้ครับ 2-0 ก็มี3คะแนน ในเรื่องของผลงานภาพรวมในช่วง5เกมหลังสุดนี่เป็นทางฝั่งที่ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านะครับเพราะเจ้าบ้านก็ไม่เลวนะจริงๆอ่ะเป็นการชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอเอาส์บวกได้2-2นะครับในขณะที่ทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะ4เสมอ1ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดนะครับก็คือเกมเปิดสนามเนี่ยเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านตัวเองได้2-0นะครับ ในเรื่อง head to head บอลคู่นี้ถือว่าแพ้ทางกันอย่างหนักเพราะว่าดอร์ทมุนด์ดีกว่านะครับ5หนหลังดอร์ทมุนด์ชนะไป4เกมแล้วก็เป็นแวร์เดอร์เบรเมนชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพียงแต่จุดสังเกตคือบอลคู่นี้เนี่ยมักจะจบลงด้วยชัยชนะแพ้กันไม่เกินประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอลที่สูสีนะครับแต่สุดท้ายมักจะจบเดิมๆก็คือดอร์ทมุนด์จะชนะนั่นเอง ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับทางฝั่งเจ้าบ้าน ในระบบการเล่นเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับระบบ 3-4-2-1 นะครับตัวสำคัญเลยก็คือจะมีฟรีเดลนะครับหัวใจในแนวรับวันนี้พร้อมลงสนาม รวมถึงทางเอนจินมาครับซึ่งฤดูกาลนี้โดดเด่นมากนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหลักของทีมแน่นอนในแนวรุกนะฮะดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 23 ปีวันนี้พร้อมที่จะ เป็นตัวสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างมาวินดัชซึ่งฤดูกาลนี้เกมแรกยังยิงไม่ได้นะครับส่วนตัวแอสซิสต์อย่างมิเชลไวเซอร์ครับ ตัวเก่าของทีมวันนี้ก็พร้อมประจำการกราบขวากราบซ้ายจะเป็นตัวจี้อย่างเฟลิกซ์อากูนะครับ ดาวเตะชาวเยอรมันวัย 24 ปีซึ่งฤดูกาลนี้ก็ผลงานใช้ได้นะครับ1นัดที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วเพราะว่ามีสถิตินะครับในการซัดไปแล้ว1ลูกด้วยกัน ในขณะที่ทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของนูริซาฮินนะครับวันนี้จะมาในระบบ 3-4-3 ตัวสำคัญก็จะมีนิคลาสซูเล่ชลอตเตอร์เบกนะครับหัวใจในแนวรับส่วนโคเบิลเฝ้าเสาตรงกลางก็จะมีเอมเรชานนะครับวันนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่ในแดนกลางเลยนะครับส่วนตัวรุกครับก็จะมีไบเออร์มาเซลซาบิเซอร์แล้วก็อเดเยมี่ตัวความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับเป็น3ประสานในแนวรุก โดยเงื่อนไขครับเปิดให้ทางฝั่งของทีมเยือนดอร์ทมุนด์บุกไปเหนือกว่า 0.5 ต้องชนะเท่านั้นหากใครได้ตามดูเกมแรกเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับถึงแม้ว่าแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยจะทำได้แค่1แต้มนะครับแต่ว่าเล่นดีเป็นบ้าเลยนะครับเล่นดีจริงๆครับเกมรุกดีเกมรับแน่น ผมว่าเกมนี้ได้เล่นในถิ่นตัวเองต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นเวเซอร์สเตเดียมด้วยเนี่ยมีพลิกให้เห็นนะครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์เองเกมแรกชนะคู่แข่งแต่ผมว่าเล่นไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในทีมค่อนข้างเยอะผมว่าไม่ไหลลื่นเหมือนเดิมประกอบกับฤดูกาลที่แล้วเห็นได้ชัดเลยเกมนอกบ้านคือปัญหาของดอร์ทมุนด์ครับ17 เกมที่ออกไปเยือนคู่แข่งชนะแค่8นัดครับผมว่านี่คือจุดที่จะทำให้ดอร์ทมุนด์เจ๊งได้เรื่อยๆครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้านให้สวนดอร์ทมุนด์ได้เลยครับอยู่เจ้าถิ่นแวร์เดอร์เบรเมนที่ฟอร์มดีครับ โดยเฉพาะในเรื่องของวิธีการเล่นรุกรับเนี่ยเหนียวแน่นแล้วก็ค่อนข้างอันตรายครับดูแล้วเกมนี้มีอย่างน้อยๆ1คะแนนนะครับเชียร์แวร์เดอร์เบรเมนครับสกอร์ที่คาดบอลคู่นี้จะจบกันที่2-2 ยิงกันเยอะครับสกอร์รวมออกสูง คู่ที่5ครับเป็นคู่ที่น่าสนใจมากครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเลเวอร์คูเซ่นครับทีมแชมป์เก่าพบกับอาร์เบไลป์ซิกเริ่มเตะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ผลงานฤดูกาลนี้ครับ1เกมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าชนะด้วยกันทั้งคู่เลยก็เก็บ3คะแนนครับตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็อยู่อันดับ4ของตารางในขณะที่ไลป์ซิกก็อยู่อันดับ7นะครับมี3แต้มเท่ากัน ไปดูผลงาน5นัดหลังสุดครับก็ต้องบอกว่าดูดีครับเพราะว่าแพ้แค่ทีมละนัดเท่านั้นเองอย่างเจ้าบ้านเนี่ยเลเวอร์คูเซ่น5นัดหลังชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับ ในขณะที่ไลป์ซิก5นัดหลังสุดก็แพ้1เหมือนกันแต่เป็นการชนะถึง3เกมนะครับแล้วก็เสมอ1เกมเกมที่เสมอก็คือเกมที่เสมอปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ1-1ส่วนเกมล่าสุดไม่มีปัญหานะครับเปิดบ้านแล้วก็เชือดโบกคุ้มแบบ สบายๆครับ1-0ถึงแม้ว่าจะเหลือผู้เล่น10คนแต่รูปเกมดีกว่าเยอะเลยนะครับ โอกาสยิงใส่คู่แข่งเนี่ยล่อไปเกือบ15ครั้งนะครับในเกมดังกล่าว ไปดูในเรื่อง head to head กันบ้างครับบอลคู่นี้ช่วงหลังแพ้ทางนะครับเลเวอร์ทำได้ดีกว่า ก็5นัดหลังสุดเนี่ยไลป์ซิกชนะ2เลเวอร์ชนะ3ครับเพียงแต่ว่า3หนหลังสุดเลเวอร์ตบไลป์ซิกทุกเกมเลยนะครับ และคู่นี้เนี่ยจบ 3-2 มา2ครั้งติดกันแล้วนะครับก็เป็นไลป์ซิกที่ชนะใน2หนหลังสุดนั่นเอง line up ครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทีมของชาบีอลอนโซวันนี้จะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับ โจนาธานทาและแท็บโซบาเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับฮาราดิกกี้เฝ้าเสานะครับตรงกลางก็มีการนิชชาก้า ในขณะที่ฟลิมปงกับกริมาลโดนะครับจะเป็นวิงแบ็ก ตัวรุกครับมีฮอฟแมนฟอเรนเวิร์สแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะใช้ทางวิกเตอร์โอโกโบนิเฟสเป็นกองหน้าชาวไนจีเรียล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทีมเยือนของมาโกโรเซอร์ครับจะวางระบบ 4-4-2 นะครับ ตรงกลางก็จะมีไฮดาร่าแล้วก็ไซวาลนะครับเป็นคู่ตัดเกม ตัวสำคัญของทีมครับให้จับตาดูที่ปีกซ้ายอย่างซาบี้ซิมอนซึ่งฤดูกาลที่แล้วโดดเด่นมากครับ ดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์วัย 21 ปีวันนี้พร้อมที่จะปั่นป่วนคู่แข่ง ทางกองหน้าก็จะใช้ทางโอเปนด้ากับเบนจามินซิสโก้ล่าตาข่ายร่วมกันนะครับ ส่วนทางลูเกบ้ากับคลอสเตอร์มันก็จะเป็นคู่หูในแนวรับเหมือนเดิมนะครับเงื่อนไขเนี่ยเปิดให้เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่า 0.75 บอลคู่นี้เนี่ยผมยังชอบไปที่ทีมเยือนมากกว่าถึงแม้ว่าในเรื่อง head to head จะเป็นรองเนี่ยแต่ว่าตัวกุนซือเนี่ยไม่เป็นรองเลยนะครับมองว่าการเจอกันในหนที่ผ่านมายกที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ ที่มาโกโรเซอร์พลาดให้กับชาบีอลอนโซหนนี้ครับจะได้เห็นการแก้มือแน่นอนครับเพราะมาโกโรเซอร์เนี่ยเป็นกุนซือจอมวางเกินเลยนะครับคือไม่ธรรมดาครับหมากของแกเนี่ยถ้าให้ได้เรียนรู้ได้เน้นจริงๆเนี่ยผมว่าสู้ชาบีอลอนโซได้สบายดูแล้วเกมนี้มีเซอร์ไพรส์ครับเชียร์ไลป์ซิกได้เลย สกอร์ที่คาด เป็นทีมเยือนครับอาร์เบไลป์ซิกบุกไปชนะเลเวอร์คูเซ่น3-1 สกอร์รวมออกสูงครับ คู่ที่ 6 ข้ามไปที่ประเทศอิตาลีเลยครับที่กรุงโรมครับลาซิโอเปิดบ้านพบเอซีมิลานเริ่มเตะกันเวลา 01:45 น.ก็ทั้ง2ทีมเนี่ยเริ่มฤดูกาลไป2เกมแล้วมิลานเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับส่วนลาซิโอเนี่ยชนะ1แพ้1ตอนนี้ลาซิโอเลยอยู่อันดับ9ของตารางจากการมี3คะแนนส่วนเอซีมิลานอยู่อันดับ14เลยนะครับก็มีแค่แต้มเดียวจาก2นัดที่ผ่านมา ในเรื่องของผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยลาซิโอชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นการ ออกไปแพ้ให้กับอูดิเนเซ่1-2นะครับแต่ว่าเป็นเกมที่เอาจริงๆแล้วลาซิโอเล่นดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่มีโชคสักเท่าไหร่ในขณะที่เอซีมิลานครับ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับเกมล่าสุดครับออกไปแพ้ปาม่า1-2ซึ่งช่องของเราเอียนรัชคัดบอลเด็ดให้ปาม่าเป็นบอลเต็งประจำวันเลยนะครับให้เป็นตัว VIP เลยใครที่ได้สวนมิลานในวันนั้นก็ได้รับทรัพย์กันไปเต็มๆนะครับวันนี้1ตัวนะเน้นๆก็ตามกันได้นะครับในกลุ่มของเรานะครับอ่ะมาลุยกันต่อครับสำหรับข้อมูลคู่นี้นะครับ ไปกันที่ head to head ก่อนเลยครับ ในช่วง5หนหลังสุดที่พบกันเนี่ยมิลานข่มนะครับชนะ4ครั้งแล้วก็เป็นลาซิโอชนะได้1ครั้งเท่านั้นโดย3เกมหลังสุดที่เจอกันมิลานชนะหมดเลยแล้วชนะแบบไม่เสียประตูด้วยนะครับ line up ครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ทางฝั่งของลาซิโอภายใต้การคุมทีมของบาโรนี่นะครับ จะมีโปรเวเดลเฝ้าเสานะฮะโรมันยูรี่ครับเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับตรงกลางก็จะมีทางโรเวลล่ามาเตโอเกนดูซี่แล้วก็คาสโตวิลลี่ครับจะเป็น3กองกลางที่จะร่วมกันเดินเกม แนวรุกก็จะมีคาสตันยานอสเป็นตัวสำคัญในแนวรุกนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนซักคายี่ครับจะเป็นตัวสนับสนุนอยู่ริมเส้นฝั่งซ้าย ขณะที่เอซีมิลานของฟอนเซกานะครับก็โดนวิจารณ์เยอะนะในช่วง2เกมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็จะจัดทีมระบบ 4-2-3-1 ตัวสำคัญก็เป็นรูเบนลอฟตัสชีกโอโคฟารวมถึงทางราฟาเอลเลอาแล้วก็คริสเตียนปูลิซิตนะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะประสานงานกันในแนวรุก ส่วนแนวรับครับมีทางโตโมรินะฮะที่จะเป็นพี่ใหญ่เป็นตัวคุมแดนหลังนะครับไมค์เมยงครับจอมหนึบเฝ้าเสาเหมือนเดิม เงื่อนไขเนี่ยเปิดให้ ทางฝั่งเอซีมิลานเนี่ยเหนือกว่าที่เรทเสมอเท่านั้นครับบอลคู่นี้สูสีนะครับ Head to Head มิลานกินแต่หากดูผลงานเนี่ยลาซิโอในช่วงที่ผ่านมาดูนิ่งกว่า คือหากมอง Head to Head เนี่ยบางทีอาจจะลวงตาได้เพราะเกมแบบนี้เนี่ยคือมันเปลี่ยนกุนซือเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างไปแล้วนะครับโดยเฉพาะการคุมทีมของฟอนเซกาอย่างที่เคยแจ้งไปครับว่า สวนได้ยาวๆครับเพราะผมมองว่ามือไม่ถึงนะในการคุมมิลาน แล้ววันนี้เจอกับลาซิโอที่บ้านของลาซิโอด้วยลาซิโอขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วครับเล่นในบ้านก็ไม่กลัวใครนะครับประกอบกับทรงบอลลาซิโอค่อนข้างนิ่งครับดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านไม่แพ้ไม่เสมอก็ชนะไม่เจ้าก็เจียนะครับเชียร์ลาซิโอได้เลยสกอร์ที่คาดลาซิโอเชือด 1-0 สกอร์รวมออกนำครับ คู่สุดท้ายในลาลิก้าสเปนครับบาร์เซโลนาพบเรอัลบายาโดลิดเริ่มเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงเลยครับ ก็ฤดูกาลเริ่มต้นไปแล้ว 3 นัดนะครับปรากฏว่าบาร์ซ่ายึดจ่าฝูงเลยชนะรวดครับยิงไป 6 ลูกครับแล้วก็เสียไป 3 ประตูก็คือชนะคู่แข่ง 2-1 ทุกเกมเลยนะครับในขณะที่บายาโดลิดตอนนี้อยู่อันดับ 11 ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม 5 นัดหลังสุดครับบาร์เซโลนาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับอย่างที่แจ้งครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาชนะบาเลนเซีย 2-1 ชนะบิลเบา 2-1 และล่าสุดออกไปชนะราโยก็ 2-1 เหมือนกันวันนี้เดี๋ยวมาว่ากันครับในขณะที่บายาโดลิดครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 2 และเสมอ 1 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยบายาโดลิดเปิดบ้านแล้วก็เสมอกับเลกาเนสไป0-0นะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างดีนะดีกว่าคู่แข่งเยอะเลยนะครับแต่ว่าจบกันไม่คมไปเอง ก่อนหน้านั้นมีเกมที่ออกไปเยือนมาดริดแล้วก็แพ้ไป3ลูกนะครับนี่คือบายาโดลิด Head to Head บอลคู่นี้จริงๆในอดีตเนี่ยสู้กันไม่ได้เลย5หนหลังเนี่ยบาร์ซ่าชนะไป4แพ้หนเดียวเพียงแต่ว่าความพ่ายแพ้ของบาร์ซ่าเกิดขึ้นในหนล่าสุดนะครับ เจอกันที่บ้านบายาโดลิดเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาปีที่แล้วนะปีนี้นะครับเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาปรากฏว่าบายาโดลิดทุบ 3-1 เลยนะครับ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์น่าดูเหมือนกัน ในเรื่องของ line up ครับวันนี้ทางฝั่งของเจ้าถิ่นก่อนนะครับฮันซี่ฟลิกครับ ตัวเจ็บยังเยอะอยู่นะก็จะมีอย่างอันซูฟาติกาบี้ทางคริสเซนเซนอาราโคเนี่ยตัวหลักทั้งนั้นเลยครับแฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับก็ไม่พร้อมลงสนามส่วนทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างครบเลยครับเปโซลาโน่เนี่ยที่เคยทำทีมหยุดสถิติแพ้บาซ่าด้วยการทุบบาซ่าได้วันนี้ก็ตัวค่อนข้างครบขาดแค่อานัวคนเดียวเท่านั้นตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับมาเริ่มกันที่ฝั่งของเจ้าถิ่นก่อนครับบาร์เซโลนาครับมาร์คเดตาเซเตเกนนะครับก็จะเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมคุนเด้คาบาซี่แล้วก็มาร์ติเนสนะครับรวมถึงเบลเด้ก็จะเป็นสีกองหลัง เฟมินครับเปดี้แล้วก็ลามินยาเมาจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมมีดานิเอลโอโมราฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นตัวอยู่ด้านหน้านะครับที่จะคอยล่าตะข่าย บายาโดลิดครับวันนี้ตัวสำคัญของทีมเนี่ย ก็จะมีอย่างเอนดิเย่ซิลล่าแล้วก็โมโรนะครับในแนวรุกซึ่งจะเป็น ตัวที่จะสอดประสานกันโมโรก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนอามาล่ายูริชจะเป็นแดนกลางนะครับรวมถึงทางเปเรสด้วยแนวรับก็จะมีทางโบโยโมแล้วก็โรซาเป็น2ตัวสำคัญในเกมรับนั่นเองนะครับเงื่อนไขเนี่ยเปิดให้ทางฝั่งของบาร์เซโลนาเหนือกว่า 1.75 ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับบอลช่วงต้นซีซั่นแบบนี้บาร์ซ่าของฮันซี่ฟลิกเนี่ยกินแทบทุกเกมเลยนะแต่กินเบาๆกินเบาๆกินเบาๆครับ3แมตช์ละดูแล้วเกมนี้ กินเบาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าต้องคือจะชนะ 2-1 เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับเจ๊งนะครับดูแล้วเกมนี้ผมว่ามี 3-1 นะครับก็กินเบาอีกแล้วแหละแต่ว่าจะได้เฮเหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วเกมนี้ครับมาครับบาร์ซ่าขึ้นอยู่ว่าจะขาดเลยไหมนะครับ 2-1 ไม่เกิดขึ้นแน่ๆครับคราวนี้ผมว่ามี 3-4 เม็ดนะครับสกอร์ที่คาดครับบาร์ซ่าถล่ม 4-1 สกอร์รวมออกสูงครับ และนี่ก็คือ 7 คู่กับเอียนรัชคัดบอลเด็ดนะครับประจำวันเสาร์แบบนี้ก็ ต้องเน้นๆกันหน่อยนะครับก็หวังว่า7ตัวเนี้ยจะมายกแผงนะครับก็ที่ผ่านมานี่ก็มีบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับการเข้าแบบยกแผงครับวันนี้มาลุ้นกันครับจะมีสัก6ตัวไหมนะครับหรือ7ตัวไปเลยนะครับ ก็แน่นอนเราคัดมาอย่างดีแล้วมาทวนกันอีกครั้งครับอาร์เซนอลเจอไบรตันอาร์เซนอลเหนือกว่า 1.5 เชียร์ไบรตันนะครับเสมอ 1-1 สกอร์รวมออกต่ำ เลสเตอร์เจอวิลล่าครับเป็นวิลล่าเหนือกว่า 0.75 ใส่วิลล่าได้เลยครับมาแน่ครับสกอร์ที่คาดวิลล่าจะบุกไปชนะ 2-0 สกอร์รวมออกต่ำ เวสต์แฮมเจอแมนซิตี้คู่นี้ยิงเยอะครับเชียร์แมนซิตี้เหนือกว่า 1.25 ให้เชียร์แมนซิตี้ด้วยนะครับก็จะบุกไปชนะ 3-1 สกอร์รวมออกสูงนั่นคือพรีเมียร์ลีก อยู่ฝั่งขวาหมดเลยครับทีมเยือนไบรตันวิลล่าแมนซิตี้นะครับ ส่วนเยอรมันบุนเดสลีกาเนี่ย เบรเมนเจอกับดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เหนือกว่า 0.5 เชียร์เบรเมนครับผมมองว่าเสมอนะบอลคู่นี้จะยิงกันเยอะด้วย 2-2 ออกสูงครับ เลเวอร์เจอไลป์ซิกครับเลเวอร์เหนือกว่า 0.75 เชียร์ไลป์ซิกครับจะบุกไปชนะ 3-1 ครับผมว่าคู่นี้จะพลิก ทีมเยือนจะบุกชนะได้นะครับ 3-1 เลยสกอร์รวมออกสูงเกาโชเนี่ยให้อยู่ลาซิโอครับเจอมิลานมิลานเหนือกว่าแค่เหลือเสมอเชียร์ลาซิโอเจ้าบ้าน มองว่าจะชนะได้ 1-0 ครับสกอร์รวมออกต่ำ บาซ่าเจอบายาโดลิดในลาลิก้าเนี่ยให้เชียร์ไปที่บาซ่าครับเงื่อนไข 1.75 ผมว่าทำได้จะชนะ 4-1 สกอร์รวมจะออกสูงนี่คือ7ตัวครับ ไบรตันวิลล่าแมนซี เบรเมนไลป์ซิกลาซิโอแล้วก็บาซ่านะครับ ในนี้ก็มี1ตัวแน่นอนนะครับผมว่าคัดจากในนี้ใน7ตัวนี้คือ7ตัวที่วันนี้บอลเยอะนะครับก็คัดมา7ตัวก่อนและใน7ตัวนี้มีหัวกะทิอยู่1ตัวที่บวกแน่ๆนะครับที่ผ่านมานี่ 90% นะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับบอลเต็งนี่คือตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ใครอยากบวกก็เข้ากลุ่มง่ายๆครับเข้ามาลองกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้ละนะครับไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ตามกันได้ด้วยนะตื่นเช้ามาก็รับทรัพย์ต่อนะครับ เพื่อนร่วมทาง600กว่าท่านนะครับในกลุ่มเราพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครแค่ต้องการบอลเต็งก็รับได้เลยนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็แอดไลน์หรือไม่ก็เข้ามาในช่องคอมเมนต์แล้วก็แจ้งได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ7ตัวที่เราหยิบกันมาฝากทุกๆวันเป็นประจำอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ก่อนนะครับถ้าแม่นแล้วตามแล้วเฮตามแล้วได้อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ